น้องหอคาหอค้อาคอินเลิฟไตแชนแนลในคลองอินเลิฟไตแชนแนลใน YouTube, ยูทูบย่อกร f เฟ e บุ๊กเมื่อไนย้อนเอาข่าวเงาวตังคู่ให้พี่น้องไตเฮาปล่อยหลอดเพเขียนโควิดสิบเก่าอันนั้นนั่นค่ะเนาะเมื่อไนมียายาตัวหนึ่งว่ะไตห้องว่ายาขมสามลอยว่ะพี่น้องไตห้องว่าฟ้าทลายจนนะคะเนาะกำพองปน้ำเต,ต้ไตห้องว่ายาขมโววันไหนค่ะเนาะ เป็นยาขมยากัดว่าหยดยาอะไรตั้งเป็นไว้มีอยู่ตั้งหลงตั้งน้ำกําปาน้ำตเตอเาหยดยานะจอมหนังลมหนาวในไม้นหนคอเจ็บแหล่ทยใจหยับจ้ากว่าเจืไอในในคณะเมื่อวันที่16เฮาคานะปี2 0 2 1ในใอ็นะกอบว่ามันมีเพลหลงนะโยก่าเฮตห้การตุ่มเตอร์นะไปอยู่ลีการสุกซักลองหากินเร่งโตเร่งใจ เฮดไห้ high, นะพี่น้องเขกลอลีในเมืองไทยกอลีกลนไตเฮากอลีนะลอ้อนกันเอาเยยาอำน้นห้องวายาขมนะสามร้อยอันก้นเขและก้นไทยกลนไตลายหูจักวหวมามีอยู่ตั้งหลงตั้งหึงเต็มเมืองับปานก่อนย้ำในลาลอ้อนกันเอายายาขมสามร้อยอำนานพี่น้องไทยว่าฟ้าทลายจน ใต้ห้องว่ายายาขม300ในเซลแลเอามาเฮ็ดยาเม็ดเอามาใส่ในแคปซูลเอามาเฮ็ดเป็นผงปุนตาเฮ็ดให้พวกกินง่ายกอบมันเป็นยายาสาภาวะมันอม,มีเพอม,มีก้องสังเกี่ยวโายยายา300ในว่ะอันใต้เฮาพี่น้องใต้เฮากูก็ถูกดีเลยคู่มีตังคู่แจงแจงแรงแรงมาแนว่ะออนเอามาฝากตอนก่อนพี่น้องเขาิิเลยกิน มีว้ายแปดคอว่าหนึ่งในคะนน้อคอทนึงยายาในว่ะน่ะมันมีกึกปืนมาอยู่ในเมืองเขและเมืองไตเมืองไทยเป็นยายาอันผูกซอมงายในเมืองไทยหายาบในเมืองเข็เลเซยายาต่างเมียวก็มันเป็นยายาเมียวเหลียวกล้วยก่อหยดยาไหลโยกะาไว้ไหลหลายๆเมียววันนั่นคะนน้อคอทนสองยาคมสามร้อยนนว่าผายไปอยู่ลีหลุมผ่าไหลมักมันเป็นยายาอนามัยหลก เป็นอ่นอันเป็นวัดงางนะไม่ในเสเสรืออ่ำเป่งป้อลือเอนอนเอนะพุ่มถาดโตเจ้าเก่านะโอนอ่อนอันใหนก็ติเลเฮกังไลนะกอบนั้นแหละเพราะว่าเขากินยายาขมสามร้อยในจึงว่าติเฮกังไลนะอ่ำเป็นวัดายนะไม่ในก่อเตหายกว่าอันหลีพรหลีนะเลอือเซนัซัมบ์เฮตไฮ อํำเงาลับหาวน้อยมีเยียาอันห้องว่าแอนโดกราฟโฟได้ให้กังแหลยาไลโควิด -19 บเกาวันหนังไหนเอาตายเจ้าแมงไล่กำสื่อย่อนเป็นยาเกนะลมใหม่ลมหนาวคอเจ็บไอนะออกตุ่มในข้อในกงข้อแลเสียงหาบเจ้นนั้นแทงลองหนึงซ้ำอ่ำให้เจ้แมงโควิด -19 เก เจอแมงแบคทีเร right ียก er right huh ูลองลๆนะเข้ากว่าในปอดเลยง่ายเฮ็ดห้มีแห้งตาเตตึกต้อ8ปดเจอแมงมาหนังนั้นค่ะทนสีมาหยดยาตั้งเป็นเกี่ยวโรยเนื้อหนังไหลหยดยาผีอันออกน้องมีตุ่มไว้ก็ไหลแท้งว่ะเอาไว้ยาขม300ในหนึ่งกัมนะเกอหนึ่งจอกินเขานั่นวะเอามาตำให้ปอ่อนๆแล้วแล้ว เราเย่าเอามาน่ะใส่เหล่าขาวหนาหนึ่งจ้อกินเขานั่นเสน้ำหนึ่งครึ่งจ้อในคณะเราก็ครึ่งจ้อน้ำก็ครึ่งจ้อเสเอามาน็อกล้อกันเสเอามาตาตีหอยเป็นหอยเจ็บอํานั้นใส่ใน้าขาวเยว่หมีบเอาน้ำเสกินอํานั้นก็เอามาตาไหลมาเจอมีตังเป็นจอมหนังเยียวเจ็บ ก่อหาซื่อกินไหลอันเป็นเฮดมาเป็นยาเป็นเม็ดเป็นแคปซูลเป็นผงไหลวันหนังนั้นคะเหมือนพี่น้องขอหันคิปอยู่ย้ำมาเลี้ยวข้อทนหาเป็นยาเกนะต้องผูต้องกว่านะเอาไว้ตากแห้งเซนะต้มกินน้ำไหลพอนดีเตเตคะว่ะข้อทนหกกินยายาขมสามร้อยในว่าเฮใไฮหลดเพกลนเจออันไปเป็นไปเตอร์ส่โยก่าโควิดก็ดี ไปเป็นโยกาสังเพราะว่ากินไลนะวันหนึ่งหนึ่งเมนะ็ดหนึ่งวงกินใดทับกันหาวันอย่าให้ป้นข้าวยามาวันอันนี้ก็เป็นตั้งหูป้ปุนตามาฝากตอนนะเย่าก,ก็เพราะว่าเขากินนะอย่าเบนนะสมเหลินก้นมีอายุ12ปีเหลือขึ้นให้กิน3-4เม็ดกินไว้กินเขาย่ากินหนึ่งวัน3ามปอกแลนะ จำเตนอนกอไลวะเยา้ากออํำดีกินทับกันป้นเจวันเพราะอสากสี่ปีถึง11ปีให้กิน1นถึงสเม็ดอยากินป้น10วัน1เม็ดใน่วแห้งยายานำเออําเหมือนกันใบสติถูกหลอีอ่านแลกแจดตอเสก่อนจ่องกินนะครทนเจ็ดคอพังสติก่อนเฮาเตะลยกินยา,ยายาขม300ร้อยน่วให้ดีกินอํำลีกินหึงป้นวะ ตังมันหมอเฮ็ดั้ตังเป็นเฮ็ดห้แขนขาอ่อนอ่อนเน็ตแหลแห้งอ่อนสังวากินเย้าเป็นเมวไหลเมลหนึ่งจึงหือหน่ให้แนดกว่าหาสาวนหาหมอกำเหลวก็เป็นอันนีวขอทน8ปดไผอันเต็มเลกินนะ่ก้นจึงหือหน่อําถูดีกินไรวะก้นทนหนึ่งก้อนอันตินกัดตินลลางน่มือกัดมือลลางสองนาวสันหลากหลายสามเยียวหนำ สกัดไผ่ภายในโต๊หาเมมานแลลูกอ่อนแหลง6กกลตับอัมปอลีเจหมากลั่นอัมลี8นะแห้งเลิอดเอ9เกาก้นจับเจอแมงแปกทีเลียอันมาติยาเคมีนั่นค่ะเนาะเป็นกล้องนั่นคะ่ะสินะก้นอันอัมแมนกันตังยายาสาอยายาคม300นั่นวันนั้นคะ่ะอ่างอิงคอมมนไปอยู่ลีเฮินหม่มฮัก เลดีนิ้วใหม่สูงคาบินอองค่ะอันถึงจ้าหือจอยส่งแชร์ปันเสกรรมดีค่ะใหม่สู